ไฮเยอะซินเจียยู่อี่อั่งเปามีต้องใช้นะคะ ถามว่าทำไมเปิดมาด้วยประโยคนี้เหรอ ก็เพราะว่าดูทรงแล้ว หลายๆ คนน่าจะได้ฤกษ์เสียตังค์กันแน่นอนเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเทศกาล Steam Sale เปิดแล้วยังไงล่ะคะ ลดราคาเกมกันพรึบพรับเลย แถมยังมีข่าวดีจากแฟนๆ Kingdom Hearts ที่อยากเล่นใน PC อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเต็มๆกันได้ในรายการ Gamer News กับ AIS eSports วันนี้กันได้เลยค่ะ เย้ ได้เวลาเสียตังค์ Steam Sale วันตรุษจีนมาแล้ว เกมเทพๆลดเพียบ เริ่มต้นแล้วนะคะสำหรับเทศกาล Steam Sale ของวันตรุษจีน รอบนี้บอกเลยว่าเกมที่ลดเนี่ยเป็นเกมที่น่าสนใจเพียบเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเกมฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ที่รอบนี้แห่กันลดราคาหลายเกมเลย อย่างเช่น Doom Eternal Star Wars Jedi Fallen Order Red Dead Redemption 2 Planet Zoo Sekiro Shadow Die Twice Assassin's Creed Odyssey แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายเลยล่ะค่ะ คือเรียกว่าไม่ต้องรอให้ถึงเทศกาลหน้าเลย แค่เทศกาลนี้เนี่ยตังก็หมดเกลี้ยงเลยสำหรับเทศกาล Steam Sale วันตรุษจีนนะคะ จะสิ้นสุดในวันที่ 16 กุมภาพันธ์เวลาตี 1ตามเวลาประเทศไทยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นเทศกาลทั้งที Steam เขาก็ต้องมีไอเทมตกแต่ง Steam Chat แล้วก็ Community Page เซตใหม่ออกมารับเทศกาลด้วยล่ะค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าตัว Profile Background ในรอบนี้นี่สวยมาก อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปกดรับสติกเกอร์ฟรีทุกวันกันด้วยนะคะ Kingdom Hearts ปล่อย Pre-order แล้วบน Epic Game Store ข่าวดีสำหรับแฟนๆชาว PC นะคะ ในที่สุดพวกเราก็จะได้เล่น Kingdom Hearts กันแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ปล่อยให้แฟนๆชาว PC รอมานานเกือบ 20 ปีนะคะ ล่าสุด Epic Game Store นะคะ ก็ได้ประกาศเปิดให้ Pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และพวกเราจะได้เล่นพร้อมกันในวันที่ 30 มีนาคมนี้ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทาง Epic Game Store เนี่ยก็ยังจัดเต็มให้พวกเราแบบบุ้มๆเลยเพราะว่าพี่แกนะคะ เอามาวางขายแบบแทบจะครบทุกภาค แต่ว่าราคาก็แอบโหดอยู่นะคะ เพราะถ้าซื้อครบทั้งหมดก็เกือบๆจะ 7,000 บาทเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็ไปจองกันได้ที่หน้าร้านค้าของ Epic Game Store เลยค่ะ ส่วนตัวคิดว่าคุ้ม ความฮาระดับโลก แจ็คแบล็กจะมาให้เสียงหุ่นสุดปั่น Claptrap ใน Borderland ช่วงนี้นะคะ ข่าวความคืบหน้าของภาพยนตร์ Borderland เนี่ยออกมาได้ไม่เว้นแต่ละวันเลย ล่าสุดนะคะเราก็ได้ทราบกันแล้วค่ะว่าเจ้าหุ่น Claptrap สุดปั่นประจำซีรีส์เนี่ยจะได้รับเสียงพากย์จากนักแสดงชื่อดังแจ็คแบล็กผู้เคยฝากผลงานดังๆอย่าง Jumanji Goosebumps แล้วก็ The School of Rock เอาไว้ละค่ะ ข้อมูลนี้นะคะถูกยืนยันจากปากของคุณอีไลรอธผู้กำกับ Borderland โดยเขาได้กล่าวไว้ว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้รับบทนี้สำหรับตอนนี้นะคะ ภาพยนตร์ Borderland อยู่ในช่วงระหว่างการเฟ้นหานักแสดงกันอยู่ค่ะ แต่จากข่าวต่างๆที่ออกมาในช่วงนี้นะคะ คิดว่าอีกไม่นานเราน่าจะได้เห็นข่าวดีกันแน่นอน เฮ้ยจริงดิ Human Fall Flat มียอดขายกว่า 25 ล้านก๊อปปี้แล้ว สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย ในที่สุดเกมสุดปั่นอย่าง Human Fall Flat ก็มียอดขายมากถึง 25 ล้านชุดแล้วค่ะทุกคน โดยทาง No Break Game แล้วก็ Curve Digital ออกมาประกาศถึงข่าวนี้ พร้อมกับบอกว่าจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เพื่อฉลองอีกด้วย เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่มีเกมนี้และอยากรู้ว่ามันสนุกตรงไหนนะคะ ไปลองซื้อมันเล่นกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมลดราคาถึง 60% ในเทศกาล Steam Sale ด้วย ใครที่กำลังมองหาเกมไว้เล่นกับเพื่อนหรือแฟนนะคะ เกมนี้บอกเลยค่ะว่าเหมาะมาก หรือเปล่านะ โดยเกมนี้นะคะเราต้องช่วยเหลือกันกับเพื่อนๆในการแก้ไข puzzle ต่างๆในด่าน ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขการผ่านที่แตกต่างกันออกไป หลายๆคนก็เอาไว้ปั่นกันเอง มีใครเล็งเกมไหนไว้เป็นพิเศษไหมคะ เตรียมกันไว้แล้วหรือยังว่าจะเสียคนละเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ว่ามีเกมอะไรที่น่าเล่นบ้าง เราจะแอบไปสอยมาเล่นตามบ้าง <laughs> แต่ก่อนที่จะรีบไปกดซื้อเกมนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็กดติดตามช่อง AIS eSports กันเอาไว้หน่อยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรายวันดีๆ แบบนี้ไปยังไงล่ะ เอาล่ะ ออกตัวสตาร์ทวิ่งไปกดซื้อเกมกันได้เลยหายโย